สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะอยู่กับคุณกิ่งกมล จงไกรจักร์นะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดง โดยมีอาจารย์เบิ้มเป็นผู้ถ่ายทอดวิชามโนสัมผัสนะคะ วันนี้พี่มนเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพี่มน
สวัสดีค่ะ
พี่มนคะ ก่อนที่พี่มนจะมาฝึกวิชานี้ พี่มนเคยปฏิบัติแนวทางไหนบ้างคะ
ก็ธรรมดานะ เมื่อก่อนแค่ไปวัดทำบุญ ไปวัดทำบุญแค่นั้นเอง ทำสังฆทานแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมาก
ค่ะ แล้วพี่มาเจอวิชามโนสัมผัสได้ยังไงคะ
พอดีมีเพื่อนพี่ติ๋วเข้ามาก่อน แล้วก็ไปชวนมน แล้วก็มาลองลองฝึก
ค่ะ ฝึกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ
อยากจะให้พี่ช่วยแนะนำก่อนฝึกหลังฝึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะพี่
คิดว่าได้มาทำในในฝึกปฏิบัติเนี่ยดีกว่าที่เราต้องไปวัดเช้าเย็นอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
และเราได้เจออาจารย์ที่มีเมตตา
ค่ะ
สอนให้เรารู้ในทางที่ว่าเออฝึกจิตให้จักรู้ตัวเอง และสิ่งที่ได้ผลอันดับแรกคือเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
เคยกลัวผีกลัวผีมาก
ค่ะ
ไปวัดไปไปงานศพนี่ไม่กล้าไป แต่พอได้มาฝึกจิตกับอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่กลัวผี
ค่ะ
ไม่กลัวเลย ไม่กลัวไปไหนก็ไปได้ แล้วกล้าไปออกนอกบ้านไปเที่ยวไปนู่นได้เมื่อก่อนเป็นคนที่ว่ายึดติดกับตัวเองว่ากลัว แต่พอได้มาฝึกกับอาจารย์ได้สอนไม่ให้ยึดติดในสิ่งที่กลัว
ค่ะ
เราต้องให้รู้ตัวเอง แล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีได้ฝึกแล้วดีมากเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้พี่มนต์อยากจะมีอะไรแนะนำรุ่นน้องมั้งคะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าคนที่ไม่เคยฝึกให้ฝึกมโนสัมผัสเนี่ยดีมากดีกว่าที่เราไป แล้วก็เราเข้ามาฝึกเนี่ยเราได้เจออาจารย์ที่มีเมตตา
ค่ะ
ก็เราฝึกจิตอย่างนี้ต้องมีเมตตาด้วยมันจะดีและทุกๆคนดี อย่างเราไปวัดน่ะ เราไปหาพระพระต้องจำวัดน้องไม่มีเมตตากับเราเลย ยังนอนอยู่นั่นเราแล้วไปเก้อแต่อาจารย์น่ะมาตากแดดตากฝนมามาให้โดยที่ว่านั่นคือจิตเมตตาที่แท้จริงแล้วเราได้รับที่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ว่าชอบแล้วก็ฝึกมาเจ็ดปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ทิ้งด้วย
ค่ะ
การฝึกมโนสัมผัสเนี่ยให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่กับเราจนเรามีชีวิตที่เดินได้ด้วยตัวเองได้รู้ระวางแล้วก็ฝึกให้จิตเราสงบได้แล้วเราช่วยเหลือคนข้างเคียงได้อะ
พี่ชีพี่มนต์นำวิชามโนสัมผัสมาใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
ก็เช้ามาก็ฝึกจิตน้อมบารมีครูบาอาจารย์มั่งบางครั้งที่ว่าคนแล้วเราฝึกเนี่ยฝึกนานๆนะรู้สึกว่าเราจะเจอในสิ่งที่ว่ามันแปลกเมื่อก่อนพี่ปวดแขน
ค่ะ
และพี่ก็อาจารย์ฝึกอสอนเกณฑ์โต ออร่า
ค่ะ
สามออร่ารวมเป็นหนึ่งฝึกบางทีพี่ปวดนะพี่ฝึกช่วยตัวเองได้
อืม
เราน้อมออร่าสีเขียวมารวมมาเป็นหนึ่งเนี่ย สามสามออร่าเนี่ย
สามบารมีรวมเป็นหนึ่ง
สามบารมีรวมและเป็นรวมเป็นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แล้วมาฝึกแล้วก็เราก็ น้อมลงมาแล้วก็ รักษาตัวเองได้นะ
ก่อนที่พี่จะน้อมบารมีนี้มาพี่ต้องทำยังไงให้จิตมีกำลังคะ
โอ้นานมากนะเราต้องฝึกทุกวันเราต้องใช้ทุกวันไม่ใช่เรามาฝึกวันเดียว
ค่ะ อืม
แล้วเราจะเอามันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เราต้องใช้เวลาเราต้องใช้ความเมตตาและพยายามในการฝึกด้วย
ค่ะ
และเราก็มีความจริงใจเราพร้อมที่จะให้ด้วยความจิตของเราบริสุทธิ์
ค่ะ
และเราก็น้อมและรักษาตัวเองได้เราช่วยได้เฉพาะทางที่ว่า ได้ดีมากอ่ะบางครั้งที่ว่าเราฝึกเนี่ย พี่เคยเคยปวดปวดแขนพี่ก็ ลองน้อมออร่าสีเขียว แล้วก็บารมีเนี่ยสามบารมีเนี่ยรวมเป็นหนึ่ง
ค่ะ
รักษาพี่ได้แล้วพี่มาเดินที่ที่ที่ฝึกจิตเนี่ยโดน แต่นั้นชัยที่ขาที่แขนเนี่ย
ค่ะ
บวมมากอู้เจ็บทำยังไงดี เดินเดินนึกขึ้นได้ว่าเออมีอาจารย์สอนเรานี่ว่า ช่วยได้ในการที่ว่าที่เราน้อมบารมี
ค่ะ
สามบารมีรวมเป็นหนึ่งเนี่ยฝึกก็ลองฝึกก็ลองทำดูก็เดินไปก็ฝึกน้อมไป รู้สึกหายบวมมันก็ช่วยได้นะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นจิตเราต้องมีกำลัง
จิตเรามีกำลังและเราต้องน้อมไม่ใช่เรามาวันเว้นวันเราต้องฝึกว่าเรามาแล้วเราต้องฝึกและเราต้องมั่นใจว่าเราฝึกให้ได้เราอย่าไปฝึกมาไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้สอนให้เรารู้จักจิตตัวเองด้วย
ค่ะ
ว่าเราต้อง ฝึกแล้วเราจะจะบอกกับเราอะไรได้วิธีใดที่ว่าเออจิตมาแล้วทำไมเรารู้ได้ยังไง
อืม
เราเรารู้ได้ยังไงว่าจิตสู่จิต แล้วเราทำไมเราจึงรู้ในสิ่งที่ว่า ใช้ประจำวันเนี่ยบางครั้งที่เราอยู่เนี่ยอยู่ๆมันมีจิตเราบอกเราเองนะว่าวันนี้เรามี อะไรนะจิตมัน บอกเราว่าวันนี้เราจะไปไหนแต่บางครั้งที่มีอะไรนะบางทีมันกระทบกับจิตเรานะช่วยเราได้ในเส้นทางที่ว่า บารมีที่เราจะเดินไปบางครั้งมัน มันเดินเดินเดินไปเรา มันกระทบเรานะว่ารู้สึกเราว่าเออเราอะไรเกิดขึ้นบอกเราล่วงหน้าได้
ค่ะ
จิตเนี่ย มันกระทบได้เหมือนกับว่าอยู่ๆบางทีก็ พูดคนเดียวบางทีก็เรารู้ตัวเองนะบางทีว่าเราเรากระทบอยู่ๆทำไมมีสิ่งอะไรบอกเหตุเราบ้างอะไรเนี่ย การฝึกจิตเนี่ยได้ได้รู้กับจังดำเนินชีวิตตัวเองได้ทุกวันหนึ่งแล้วก็รู้ในเหตุการณ์ที่ บางครั้งที่มารู้ว่าเราล่วงหน้าว่าเฮ้ยข้างหน้านี้เราจะมีอะไร บอกเราได้แต่เราต้อง รู้จักจิตรู้จักรู้ตัวเอง ว่าจิตเรา รู้สึกยังไงเราต้อง เปรียบเทียบกับว่ากับการที่เราไม่เคยฝึก กับวันนี้ที่เราฝึกว่าเราเป็นยังไง
เปลี่ยนแปลงเยอะไหมคะ
เปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนเป็นชีวิตเราว่าจากกลัวผีเราไม่กลัวและจากที่ว่าเรา เคยยึดติดกลัวจะไปไหนกลัวรถคว่ำรถอะไรเนี่ยจะกลัวไปทุกอย่างแต่ตั้งแต่มาฝึกจิตนะไม่กลัวเราคิดว่าเราอยู่กับตัวเองได้แล้วคิดว่าครูบาอาจารย์คุ้มครองเราจริงๆนะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ว่าเราได้ใน ฝึกจิตนี้แต่เราต้อง มีเมตตาอันดับหนึ่ง เหมือนกับอาจารย์เราต้องเอาเรียนแบบอาจารย์ที่มาช่วยเราเราต้องเอาจุดนี้แล้วเราต้องน้อมทุกวันและเราต้องทำให้ได้ทุกวัน
น้อมอะไรพี่
น้อมบารมีปู่โต
ปู่โต
เราน้อมปู่โตมากปู่ใหญ่
น้อมแล้วทำยังไงต่อพี่
น้อมบารมีจิตแล้วก็เราแผ่เรานึกถึงใครว่าเราอยากแผ่ให้ใคร เหมือนกับบางครั้ง เรานึกถึงใครเรื่องเขาเจ็บป่วย เราเขาไม่สบายเราก็น้อมเข้ามาแต่จิตเราว่างนะแล้วเราจะทำได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราน้อมแล้วจิตเราไม่ว่างเราก็ทำไม่ได้
ค่ะ
เราต้องมีจิตเราหนึ่งเข้ามากระทบในจิตเราว่าจิตเราว่างและเราปล่อยวางในสิ่งที่ เราไม่ยึดติดกับตัวเองมาก
ตรงนี้คือเทคนิคใช่ไหมคะต้องจิตว่างก่อนแล้วน้อมเข้ามา
เทคนิคในการ ใช่จิตว่างกันแล้วน้อมปุโตแล้วเราจะช่วยใครได้แล้วบางครั้งเนี่ยเราน้อมจิตเราต้องนึกว่าผู้คนที่เราให้เขาจะมีจิตอยู่ข้างหน้าเรา
ค่ะ ค่ะอืม
เราจะน้อมได้ถึง
ค่ะ
และมนก็เคยเคยทำนะ มีคนนั้นก็บอกว่าได้จริงๆนี่ลองมากับตัวเองที่โดนโดนมากับตัวเองเยอะนะที่ว่าได้ทำอะไรให้ให้คนเยอะ
อืม ค่ะ
คิดว่า พี่ก็ได้ช่วยคนเยอะนะ
แล้วเวลาคนที่ทำให้พี่โกรธ มาแกล้งพี่หรือทำให้มีพี่มีปัญหานี่พี่จะใช้วิชามโนสัมผัสแก้ไขยังไงคะ
พี่ก็บอกว่าพี่บอกว่าคนเราอะ ความโกรธน่ะ มันก็ แค่ชั่วคราวเราต้องจิตเราเราว่างก่อนแล้วว่าเราโกรธอันเนี้ย เหตุผลใดที่เราโกรธ
ค่ะ
แล้วก็โกรธเราเนี่ยเราทำอะไรเขา
อืม
เราคิดว่าอืมอาจารย์ก็สอนเราว่าจะไปยึดติดในความโกรธเราอย่าไปหลงเราปล่อยวางในสิ่งนี้เดี๋ยวเขาก็หายเองเดี๋ยวเขาก็ดีเราก็คิดว่าเราแผ่เมตตาให้เขาไป คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ในความโกรธเรานึกในหนึ่งว่าเออปู่ช่วยเมตตาเขาแผ่ให้เขาให้จิตเขาสงบบางครั้งเรานึกในใจเองเราก็ให้ แล้วลองทำดูแล้วเขาสงบนะ
ค่ะ
มุนเลยนะ
เขาก็จะไม่ยุ่งกับเราละ
เขาเขาไม่ได้ไม่ยุ่งนะแต่ว่าเขาก็สงบนะ
เขาสงบลง
คือก็เต้ก็จะยุ่งมันมันไม่ได้แต่ว่าเขาเหมือนว่าเขาสงบในความโมโหนั้นลง
ค่ะ
ลองทำดูแล้วเมื่อก่อนเคยเคยไปไปเสร็จ โอ๊ยทำไมเราไม่มีที่จอดรถมันมีอะไรพอเรานึกถึงปู่โตเราก็จะมีปาฏิหาริย์คือความเมตตาเราไปทุกที่ที่เราไป
อืมค่ะ
ทุกหนทุกแห่งถ้าเราน้อมบารมีปู่โตเนี่ยมโนสัมผัสนี้ได้อันดับหนึ่งของชีวิตเลยจริงๆดีกว่าเราต้องวิ่งไปหาพระหาเจ้าทุกข์แต่จริงๆอ่ะความทุกข์อ่ะตัวเราที่จะช่วยเราได้
ค่ะ
เราทุกข์มากๆเรานั่งอะไรนั่งสมาธิน้อมปู่ใหญ่ปู่โต
ค่ะ
บารมีทุกๆบารมีที่อาจารย์สอนเราน้อมเข้ามาในจิตเราและปล่อยจิตเราว่าง เรานั่งสักหนึ่งนาทีสองนาที ความทุกข์อันนั้นน่ะจะหายไปได้เยอะ คิดว่าไอ้ฝึกเถอะดีที่สุดในการมโนสัมผัสเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าจิตเราเนี่ยให้รู้ว่างแล้วก็วางตัวเองได้แล้วก็ไม่ยึดติดกับสิ่งอะไรมากมายแต่คนเราจะสอนแม่ยึดติดก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่าการที่ว่าเข้ามาเนี่ย มาให้เราเราก็บอกเขาว่าอย่าไปยึดติดมากเลยบางครั้งเราก็มันไม่มีอะไรจะแน่อะไรที่เป็นของเรามันก็จะเป็นของเรา
ค่ะ
ความทุกข์อ่ะมันไม่อยู่กับเราตลอดไป
ค่ะ
เรามีบารมีเนี่ยเราน้อมช่วยเราออกทางเองได้เราไม่ต้องไปพึ่งใครเราช่วยตัวเองได้เยอะพี่เนี่ยอยู่แบบเมื่อก่อนพี่ก็ทุกข์นะ ทำธุรกิจนะมากแต่พอพี่ได้มาฝึกมโนสัมผัสเนี่ยที่อาจารย์สอนน่ะเดี๋ยวนี้พี่อยู่ตัวเดียวได้อยู่คนเดียวได้
อยู่คนเดียวได้
ใช่พี่ไม่ต้องมานั่งวิ่งหาใครไปปลอบทุกข์ไม่ต้องเลยเพราะพี่ทุกข์มากพี่หาทางออกไม่ได้
จิตแข็งแข็งแรงขึ้น
ใช่แล้วทำให้จิตบารมีเราแข็งเรานึกถึงอาจารย์อาจารย์เคยบอกเราอย่างอาจารย์เบิ้มสอน
ค่ะ
สอน ทุกอย่างที่อาจารย์เบิ้มพูด จิตอันนั้นพูดคำพูดของอาจารย์เบิ้มเอาไปฟังเอาไปทำตามแล้วได้อย่างอย่างแท้จริงนั่นคือบารมีอาจารย์ที่บริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะ
เราได้มาเต็ม
พี่คะอยากจะถามแนวทางการดูจิต
ๆค่ะ
พี่ดูยังไงคะอยู่กับจิตยังไง
อยู่กับจิตเราน้อมกับจิตมาไม่เราน้อมสมาธิเราน้อมนั่งลืมตาเราก็นึกถึงในในสิ่งที่ว่า
อยู่กับสมาธิยังไง
เราทุกข์อะไรอะสิ่งนั้นเหมือนกับว่าวันนี้เราทุกข์จังทำไม เรื่องเนี้ยเราก็น้อมสิ่งนั้นมาบอกว่าน้อมบารมีสิ่งเนี้ยมันไม่ไม่ไม่เที่ยงแท้ไม่ชีวิตที่ไม่แน่นอนที่ทำให้เราทุกข์อ่ะเราน้อมขึ้นมาน้อมบารมีน้อมปู่ใหญ่ปู่โต น้อมทุกบารมีที่เข้ามาขอให้ครูบาอาจารย์ช่วยปัดเป่าจิตของให้ให้จิตของเราว่างว่างปล่อยวางในจิตนี้อย่าให้พ้นจากทุกข์แล้วเรานั่งจิตแล้วเรานึกถึง จิตนั้นน่ะจะ ทุกข์อันนั้นจะจางไป
ค่ะ
ลองทำดูได้ผลนะ
ค่ะ
ได้ผลจริงๆแล้วพี่ก็สอนหลายคนที่บอกเขาทุกวันนี้เขาก็มา
ค่ะ
แต่บางคนที่เขามาน่ะพอมาทำแล้วเขาไม่ไม่ฝึกอ่ะมาถึงมาฝึกสองวันจะเอามันเป็นไปไม่ได้
อืม
คนเรามันอยู่ที่จิตตัวเรา
ค่ะ
มัน อาจารย์ก็สอนแล้วเราก็ต้องจิตเราต้องได้กับเราเองไม่ได้กับคนอื่น
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างเราน้อมทุกวันอย่างอาจารย์สอนทุกๆบารมีทุกทุกสิ่งที่อาจารย์สอนเราไปใช้สิ่งนั้นจะได้กับหมดแล้วก็ได้ชีวิตที่เดินไปได้ดีที่สุดเลยนั่นคือเส้นทางเราปล่อยวางเหมือนกับ เส้นทางบอกทางเหมือนอาจารย์สอน ป้ายบอกทางนั่นชีวิตเราจะเดินกับเราจนชั่วชีวิตเลยแล้วเราได้เอาเส้นทางของบารมีของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ทุกๆบารมีที่อาจารย์สอน ให้นำเส้นทางเราไปเดินในในทางที่ดีแล้วก็คิดว่าช่วยได้จิตเราไม่ต้องกลัวความตาย
ค่ะก็ผลออกมาดี
ออกมาดีแล้วก็ฝึกได้ดีแล้วก็สอนบอกให้บอกทุกคนที่ว่ามาฝึกจิต
ค่ะวันนี้ ค่ะ
ถ้าไม่เคยฝึกมาลองแล้วก็มาแล้วต้องฝึกให้ดีหนึ่งเราต้องฝึกต้องมั่นใจในตัวเอง และเราต้องคิดว่าเราต้องทำให้ได้
ค่ะ
เราต้องน้อมบารมีให้จิตเราแข็งแรงเราทำให้ทุกอย่างคือต้องพยายามน้อมแล้วต้องพยายามมาไม่ใช่มาวันเดียวแล้วก็หายไปมันก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
แต่เราต้องทำให้ได้ตลอด
ค่ะ
ต้องทำน้อมไปตลอดถึงไม่ได้มาในในกลุ่มแต่เราก็น้อมอยู่บ้านเราก็ได้ มันทุกสิ่งทำได้กับตัวเราเองแล้วเราก็เอาชีวิตเราเนี่ยไปใช้บั้นปลายของตัวเราจนกว่าเราจะ หมดอายุไขเองแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวตายบารมีของอาจารย์นำทางชีวิตเราไปสู่ ชีวิตที่ทางที่ดีเราก็พ้นจากความทุกข์นี้
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่มนต์บ้างนะคะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่อาจารย์ได้สอน
ขอบขอบพระคุณมากนะคะ
ให้ ชีวิตได้เดินทางที่ดี
ค่ะ
ในของมโนสัมผัส
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ